กราบนมัสการหลวงตา อยาก กราบขอขมาหลวงตาเจ้าค่ะว่า หลวงตาพูดหลายครั้งเรื่อง สัมมาทิฏฐิเจ้าค่ะแล้ว โยมก็คิดว่าโยมก็น้อมรับแล้วก็ก็เอาไปพิจารณาตาม แต่วันนี้ที่รู้สึกกระเทือนใจมากคือที่คุณ ที่คุณมหาเศรษฐี ที่มากราบหลวงตาเจ้าค่ะ
ประภาสคุณประภาสจากหลักศรีลังกา
ออกจากศรีลังกาเจ้าค่ะ
เป็นไงสะเทือนใจไง
คือเขาหมายถึงว่าเขา เดิมเนี่ยเขาเป็นอีกไม่ได้ไม่ได้เป็นพุทธศาสนาแท้จริง แล้วหลวงตาก็ โยมพูดแล้ว กระเทือน หลวงตาบอกว่า ให้เขาปฏิบัติอยู่แค่สองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือ เปลี่ยน mindset โอ้โหอันนี้มันรู้สึก โอ้โหโลกคน โยมกระเทือนใจมากเลยเรื่องหลวงตาพร่ำสอนเรื่อง mindset ให้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยมัน พอเรามาถึงปุ๊บเห็นเขาเขาเขาน้อมรับทันทีโดยที่ไม่มี ไม่มี ข้อกังขาหรืออะไรรับทันทีอันที่สองที่หลวงตา แนะนำให้เขา ไม่มีตัวของผู้ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติ อันนี้โยมรู้สึกมันมันมันกระแทกใจมากโยมก็ขอ ขอเปลี่ยน mindset นะเจ้าค่ะหลวงตา
สาธุสาธุ ถ้าเปลี่ยนสองอย่างนี้ได้มันก็โอ้ยมันก็
กราบขอมาจะ ได้โยมจะ
มันแทบจะไม่มีความทุกข์อะไรแล้วก็จะจบ
เจ้า เจ้าค่ะทั้งสองอย่างจะน้อมจะน้อมเจ้า
สิ้นไปเลย ที่มันขวางอยู่ก็สองอย่างนี่นะ
เจ้าค่ะหลวงตา กราบขอ
ไม่ยอมเปลี่ยน mindset
จ้า
ไม่ยอมเปลี่ยนความเห็นที่หลวงตาก็พูดเฝ้าว่ามันมีมิจฉาทิฏฐิมันเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ก็ไม่ยอมเปลี่ยนข้อสอง ก็ยังยึดถือว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
มีผู้ เป็นนมัสธรรมเจ้าค่ะ
เราปฏิบัติดีเราปฏิบัติเรารู้แล้วเรามาขนาดนี้ยังจะให้เราไปเปลี่ยน เราปฏิบัติไปจนถึงนิพพานว่างแล้วยังจะให้เราไป ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ เออนี่นะ โยมที่ โยมเขาเป็นมหาเศรษฐีนะ
ใช่เจ้าค่ะ
เออเป็นมหาเศรษฐี
เรามาถึงเขาก็ สละทันทีที่หลวงตาบอกเดี๋ยวนี้โยมรู้สึก
เออสละทันทีเลย
โอ้โหสุดสุดยอดมากเพราะเขา เขาไม่ใช่ คือเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่แล้วเขาพร้อม
เออเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่จริงเขา
เขามีทุกอย่างแล้วเขาพร้อมที่จะ สละได้ที่หลวงตาแนะนำนะ
เราเห็นไอ้ไอ้พวกที่เขาเขาถ่ายรูปต่างๆว่าที่เขาไปบูรณะ โอ้โห ต้องไปหาเศรษฐีไม่ทำได้ เขาบูรณะสังเวชสถานสี่แห่งนะไม่บางที ต้นโพเนี่ยเขาทำเป็นสีทองคำหมดเลย ทำใหม่หมดที่ศรีลังกาที่ต้นโพที่ที่ต้นแรกที่ไปไปปลูกแล้วก็ทำใหม่เป็นทองคำเป็นอะไรหมดเลยแล้วก็ มหาเจดีย์ ใหญ่ตั้งหลายแห่งก็เป็นทองคำแท้เป็นแท่งเลย แล้วก็ จาก มันผุพังเก่าๆเขาเขาถ่ายทำไว้เลยจากที่ผุพังแล้วก็ สร้างขึ้นมาใหม่โอ้โหสวยงามมากปรากฏว่า ทำมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเขาอะ เป็นรุ่นบรรพบุรุษเขาอะรุ่นปู่มันนู่น แล้วเขาก็ ยังทำต่อสานต่อ มา โอ้โหหมดเงินทองไปไม่รู้มหาศาลไม่รู้เท่าไหร่
แล้วอันสุดท้ายเจ้าค่ะหลวงตาที่
เมื่อสุดท้ายเขาพูดว่า
ที่หลวงตาบอกที่เขาบอกเขาอยากจะบริจาคอะไรให้ปัญจาใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วหลวงตาก็ บอกว่า หลวงตาไม่ต้องการอะไรตอบแทน อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นธรรม เพื่อจะเป็นพยาน ต่อพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าใช่ค่ะ โยมก็น้อมรับ เจ้าค่ะ ขอบคุณหลวงตาเลย
เนี่ยเขาก็น้อมมากเลยนะ คือเขามีเงินทองมากมายเป็นมหาเศรษฐีและมหาเศรษฐี เขาอยากจะทำอะไรให้แก่พุทธธรรมอาจารย์ปัจจคีรี แต่หลวงตาบอกว่า หลวงตาปรารถนา ให้ลูกศิษย์พ้นทุกข์และ เป็นสักขีผู้โตเป็นปัจจักพยานให้แก่พระพุทธเจ้า ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนพระเจ้า โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ จงช่วยประกาศสัจธรรมนี้ เขาน้อมรับมาเลย แล้วก็ก่อนจะกลับก็พูดว่า เขาสร้าง อย่างอื่นมามาก แล้วเขาก็ดีใจมากที่เขาได้มาเจอหลวงตาเขาว่าเขามีบุญวาสนาบารมีมาก นับตอนนี้ไปเขาเปลี่ยน mindset ใหม่เลย เขาจะสร้างพระที่ใจ สร้างใจ ของเขาและผู้อื่นให้เป็นพระ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาสร้าง ปูชนียสถานมากมาย หมดเงินมากมาย ต่อไปนี้เขาจะ สร้างพระที่ใจคน สร้างใจคนให้เป็นพระ ทั้งเขาเองและผู้อื่น จนกว่าจะสิ้นอายุขัย ก็น้อมและศรัทธามากเลย เนี่ย ไม่มีดื้อเลย ตอนที่ เขาปฏิบัติในประเทศของเขา ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ปฏิบัติแบบพวกฤาษี ชีไพร เมื่อเจอหลวงตา พูดคำเดียวเขาเปลี่ยน mindset เลย ปิติผ่องใส สว่างไสวมากเลย เขาเลย บอกว่า ก่อนกลับอะ เขาเหมือนกับตอนเข้ามาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาแบก อะไรมาหนักอึ้งไปหมดเลย แบกอะไรหลายอย่างมามีหลายคำถามอยากมาถาม แบกอะไรไว้เต็มหมดในใจเขาว่า แล้วก็น่าแปลกก่อนที่เขาจะมาเขาบอกเขาเจออุปสรรคมากมายกว่ามาหาหลวงตาเนี่ย พาสปอร์ตก็หมดอายุเพราะเขาไม่ได้ดูพอมาถึงอ้าว พาสปอร์ตหมดอายุเขาต้องบินกลับไปที่ประเทศเขาแล้วก็ ทำใหม่กลับมาใหม่อีก แล้วก็หลายอย่าง สิ่งที่ไม่ไม่ไม่ก็เกิดขึ้นมากมาย อุปสรรคมากมายกว่าเขาจะผ่านมามาถึงหลวงตาได้ แล้วก็มาถึงแล้วก็ยังแบบมัน เหมือนกับแบกอะไรไว้หนักไปหมดเลย แต่เราบอกว่าเป็นไงแล้วตอนจะกลับอะ เขาเข้าใจนะ ตอนจะกลับอะ ให้เขาดูอันเนี้ยเขาเข้าใจ ให้เขาไปเป็นที่ระลึก บอกว่าให้เขาดูดูที่แล้วให้เขาให้ความหมายที่ ให้ความหมายด้วยใจเขา มันก็เขาก็บอกว่า มันเหมือนกับว่า ตอนเข้ามาเนี่ย เขาแบกทุกอย่างไว้หนักอึ้งหมดเลย ก็คืออย่างนี้ อย่างนี้ เขาแบกมาหนักอึ้งหมดเลย และชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเขาก็แบกจนหนักอึ้ง แต่ตอนเขากลับอะ เขาบอกว่าสุดท้ายชีวิตอะ ที่แบกมาทั้งชีวิตอะ จุดจบสุดท้ายของทุกชีวิตคือ อันนี้ นี่แน่ เขาบอกว่า เขารู้แล้วว่า มันไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่เหลืออะไร แค่นี้นะ เขาจึงรู้ว่าการที่มาพบหลวงตาครั้งนี้แม้แต่เวลาอันสั้น แต่มันมันมีค่าและยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเขา สุดท้ายเขารู้แล้วว่า จุดจบที่แท้จริง มันไม่เหลืออะไรเลยมันว่างเปล่า เขาดูแค่นี้เอง เขาบอกว่า แค่นี้ แต่มันสำคัญที่สุดของชีวิต แค่นี้เอง แล้วพวกท่านนะ ดิ้นรนทะยานอยาก จะเอาอะไร สุดท้ายก็จบที่ความไม่มี หลายคนทั่วโลกมุ่งมาหา ในเวลาอันสั้น ก็เข้าใจชีวิต กลับไป เพราะฉะนั้น เราจะต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความเห็น ที่ผิดสมัยเดี๋ยวนี้ อย่าทำตัวเป็นมดแดงเฝ้าพวงมะม่วง แล้วคนอื่นก็สอยไปกิน มดแดงก็เฝ้าพวงมะม่วงต่อไปลูกลูกอื่นๆต่อไป ให้คนอื่นเข้ามาสอยไปกินอยู่นั่นเนี่ย ชาติแล้วชาติเล่า อย่าทำตัวเป็นมดแดงเฝ้าพวงมะม่วง หรือกบเฝ้ากอบัว คนอื่นเขามาเด็ดดอกบัวไปบูชาพระตรัสรู้ไปกันไปหมด แต่กบก็ยังเฝ้ากอบัวอยู่นั่นเนี่ย เราก็บอกเขาว่า ทุกคนที่มาหาเรา มุ่งมาหา มีแต่จะเอาจะเอาจะเอา แม้แต่นิพพานก็จะมาเอาที่เรา แต่สุดท้ายกลับไปด้วยความว่างเปล่า ไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไร นั่นแหละ คือความสงบสุขอย่างยิ่ง หลวงปู่ดูลย์อตุโลแม่ครูอาจารย์จึงบอกว่า โลกอะโลก โลภมากขึ้นไปจนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่มีใครได้ไม่มีใครถึงไม่มีใครเป็น จบที่ความไม่มีอยู่กับความไม่มีและ ตายไปกับความไม่มี นั่นแหละคือความเป็นที่สิ้นสุด หรือสิ้นสุดแห่งทุกข์ เราก็เฝ้าบอกเฝ้าประกาศ พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จนกว่าจะสิ้นอายุขัย ร่างกายเราก็อ่อนกำลังลงแรงไปเรื่อยๆเราก็รู้ว่าเออมันก็อ่อนแรงไปเรื่อยๆ แต่เฝ้าที่จะบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ จึงเฝ้าบอกว่า เฝ้าประกาศเฝ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร จนกว่าเราจะพูดไม่ได้ จนกว่าจะลมหายใจเฮือกสุดท้ายนั่นเอง เราก็บอกเข้าไปว่าบอกกับคุณประภาสบอกกับมหาเศรษฐีที่มาว่า นั่นแน่ สิ่งที่เราต้องการ เมื่อท่านรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรม ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตอบแทนคุณเราท่านไม่ต้องเอาอะไรมาให้เรา ไม่ต้องมาสร้างอะไรให้เราที่นี่ ท่านจงเฝ้า บอกว่าประกาศ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าท่านได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนพระเจ้า แล้วก็พ้นทุกข์ได้จริง เราผู้บอกก่อน สุดท้ายก็ต้องตายไปก่อนเพราะเราอยู่มากแล้ว แต่ก็จะต้อง พวกท่านที่เหลือ ก็จะต้องทำหน้าที่ ปฏิบัติให้รู้จริงเห็นจริงเป็นจริง พ้นทุกข์จริง และก็ ประกาศ พระธรรม ของพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตรัสรู้ตามมา ให้แก่ มวลสรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับทราบต่อไป จากประสบการณ์ ตรงของพวกท่าน ดังนั้นการเผยแพร่พระธรรมไม่ใช่ เรียนและจับมาแล้วเอาไปเผยแพร่ แต่เผยแพร่จากประสบการณ์ตรง ว่าเราได้ ปฏิบัติมาอย่างไร รู้อย่างไรเห็นอย่างไร และเป็นจริงอย่างไร